สวัสดีครับ พบกับน้องบอสบิซูอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องบอสจะพาทุกท่านมาชมรถนะคะรถแอคทารุ่นนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ฟังไปด้วยดูไปด้วยนะครับ ตอนนี้คุณแม่จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์อยู่นะครับวันรับรถศูนย์บาท แถมสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ ว้าวว้าวทำไมภายในมันเลิศอย่างนี้ น้องบอสทดสอบแล้วนั่งสบายมากเลยครับ สโลแกนน้องบอสค่าแรงไม่มีกินฟรีตลอดงานครับ จัดไป ข้างหลังกว้างมากครับ นั่งก็ได้นอนก็ดีนะครับ ช่วงนี้จะอาจจะพบกับน้องบอสบ่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหรือรำคาญน้องบอสนะครับ คุณพ่อคุณแม่มาอุดหนุนกับน้องบอสได้นะครับ ด้านหลังทำไมรูปทรงมาสวยขนาดนี้ครับ กว้างมากใส่ของได้เยอะเลยครับ น้องบอสลืมเลย ลืมบอกจุดเด่นของรถคันนี้เลยครับ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ อย่าลืมแวะมาชมรถกับน้องบอสได้เลยนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมกับคุณแม่ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ